สวัสดีครับ นี้จะมาสอนสมัครการีน่า กด โอ้อะไรขึ้นมาจัง ระบุอีเมลเอา แป๊บนึง มาละ ระบุอีเมลนะครับ
อะไรของมึงเนี่ยภูมิ อืมไม่กินไม่กิน
อีเมลมั่วๆ ถ้าถูกคือใช้ได้ ก็ เขียน อ้าวไอ้เหี้ยเลขไม่ติดด้วย เอ้า หมดหน้า ต้องเขียนว่า โอเค รหัสไม่ถูก ไม่ได้ อ๋อ รู้ละ นี่ ไม่ได้ ไม่ได้เหี้ยอะไรวะ อืม เขียน เอาใหม่ เอาไอดีใหม่ เอาเหี้ยภาษาไทย เสียเวลาว่ะ อ้าว มีคนใช้ไปแล้วด้วย นี่ คัดลอกไป อ๋อ โอเค นี่ นี่ โอเค แล้วกด ฉันยอมรับ ข้อตก กดสมัคร จบแค่นี้ไปละ นี่